ได้รับความ
ไม่แล้วฉันเกลียดการที่เอาหน้าฉันขึ้นไปแล้วเขียนว่าเพื่อนพ่อ
<laughs> คลาสสิก
มีคลาสแต่ดูออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งว่าทางเรามีม่านประเพณี
ใช่ใช่แล้วเราก็แยงจมูกกันสนุกไปเลยหุยวันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันนะแม่
เราจะพูดได้ไหม
เราพูดได้เราพูดได้
ดูมันจริงจัง
เราพูดเถอะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะทางฝั่งพี่ก็มีการบริหารจัดการในแบบของพี่ฝั่งหนูก็มีการบริหารจัดการในแบบของหนูเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่า
อ่ะมา ใช่
คนอื่นๆเนี่ยจะมีการบริหารการจัดการกัน
อย่างไร
อย่างไรหรือมีหรือเปล่าบางทีปัญหามันเกิดจากการไม่จัดการหรือเปล่า
หรือเปล่า
นะคะอ่ะปัญหาในเรื่องของการเงินในชีวิตคู่โหยลึก
เป็นเรื่องที่หลายคนกวาดไว้ใต้พรมและพยายามไม่แตะ
เอาจริงๆอะเรื่องเงินอะเป็นเรื่องที
สำคัญมาก
่สำคัญแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครพูดกัน
ใช่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบ้านเราเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องของแบบ financial เรื่องการเงินการธนาคารอะไรใดๆมากถ้าเกิดสมมุติว่าที่บ้านไม่ได้สอนกันต่อๆมา
บริหารจัดกา ร ใช
มั่นก็ยากเหมือนกันนะพี่กับการที่มนุษย์คนหนึ่งที่ไม่มีความเข้าใจเรื่องของแบบการเงินเลยอ่ะจะต้องมาบริหารจัดการทั้งเงินตัวเองแล้วพอเข้าสู่ระบบชีวิตคู่มีแฟนมีคู่ชีวิตแต่งงแต่งงานอะไรไปแล้วเราจะมาแบบเริ่มลงนั่งพูดกันเรื่องเงิน
ประเด็นก็คือชีวิตคู่อ่ะพอไม่พูดกันเรื่องเงินโดยเฉพาะคู่ที่มีความแตกต่างทางด้านรายได้อ่ะมันจะ เหมือนอีหลักอีเหลื่อไปหมดอ่ะมันเอ๊ะเราควรไหมเราไม่ควรหรือเปล่าหรือยังไงแล้วมันก็จะมีความแบบ
อืม จริง
เกรงเกรงกันอยู่ถ้าตัดสินใจว่าเราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจริงจังแล้วนะ
ค่ะ
มันก็ควรจะตีแผ่กันออกมาแล้วก็บริหารจัดการกันอย่างใช้คำว่า เป็นความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย
คือปัญหามันจะเกิดถ้าเกิดว่าเราคาดเดากันไปเองว่าคนนี้จะจัดการเรื่องเงินแบบนี้เราจัดการแบบนี้แล้วเรามาเป็นแฟนกันเราก็ต้องเข้าใจกันสิ
อืม
มันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปเขาถึงได้มีคำพูดว่าเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะอาจจะต้องตกลงกันก่อนแล้วก็คุยกันให้เคลียร์ไปก่อนว่าพอเราจะมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราจะจัดการเงินอย่างไรเพราะว่าพอเราต้อ่งอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็คิดง่ายๆเลยเราต้องแชร์หลายๆอย่างด้วยกันแชร์ค่าน้ำค่าไฟแชร์
ใช แชร์บ้าน
ค่า Netflix
เออ
ค่าอะไรใดๆคือมันหลากหลายมากจริงๆแม่ อันนี้สตรีมีคลาสก็ไปลองหามาให้ดูนะคะว่ามันจะสามารถไปในทิศทางไหนได้บ้าง เผื่อว่าถ้าเกิดคู่ไหนยังไม่เคยมีการนั่งพูดคุยกัน ก็เอาแนวทางประมาณอย่างนี้ไปลองคุยกันดู เราไม่ได้บอกว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดีหรือควรหรือไม่ควรทำแต่ว่ามันมีวิธีประมาณนี้คุณคู่ของคุณต้องไปคุยกันเองว่าคุณจะเลือกข้อไหนอะไรยังไงนะคะข้อแรกเริ่มจากการแยกเป๋าจ้ะ
จ้ะ ข้อแรก แยกไปเลยค่าใช้จ่ายของใครของมันไม่ปนกันไปเที่ยวหรือกินข้าวด้วยกันก็แล้วแต่การพูดคุยว่าอ่ะงั้นวันนี้เราจ่ายเดี๋ยววันนี้เราเลี้ยงหรือว่าอ่ะสลับกันจ่ายหรือว่าแชร์กันก็ได้
จริง มื้อนี้
ข้อสำคัญคืออย่าตัดสิน ว่าแบบการที่ทำไม ทำไมคู่เพื่อนแฟนเลี้ยงทำไมแฟนเราไม่เลี้ยงเรา no ถ้าประเด็นคือนี่คือกฎกติกามารยาทของคู่เราถ้าตกลงกันแล้วอย่ามานอย
เออ
อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่าทำตัวเป็นไม้บรรทัดตัดสินว่าอันเนี้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้สิมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นดูเพื่อนฉันสิสำคัญก็คือถ้านี่คือกฎที่เราเลือกแล้วอยู่กับมันจงรู้ว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดของคู่เราไม่เกี่ยวกับคู่คนอื่นเนาะ
จริง ใช่แต่ต้องปรับทัศนคติให้เข้ากันก่อนว่าโอเค่
ใช
เราจะ แยกกระเป๋ากันในเรื่องส่วนตัวนะส่วนเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยก็อาจจะมีแบบสลับกันเลี้ยงนะมื้อนี้ฉันเลี้ยงเธอมื้อนั้นเธอเลี้ยงฉันหรือว่าเรามีการแชร์กันบ้างอะไรกันบ้าง
อ่า
แล้วก็อย่างที่พี่จ๋าบอกอย่าไปยืมความคิดของคู่อื่นมาเป็นของคู่เราเราต้องแบบโอเคพอเราตัดสินใจว่าเราจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำของเราไปนะคะบางทีอ่ะมันจะมีเรื่องของการที่ถ้าเราไม่คุยกันอ่ะมันจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่รู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบในบางทีว่าแบบ
อืมอืม
อ้าวทำไมแบบฉันออกอีกแล้วฉันออกอีกแล้ว
ฉันออกตลอดเลยอืม
นะคะมันก็อาจจะมีเป็นไปได้บ้างนะก็ยังไงก็ไปลองคุยกันอีกอันนึงอ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทางเราทำแยกกระเป๋าแต่ว่ามีเงินกองกลางค่ะคือค่าใช้จ่ายส่วนตัวการช้อปปิ้งการ
อ่ะ อ่ะทางเราก็ทำอันนี้ มีเงินกองกลาง
ค่าโทรศัพท์ค่าอะไรที่เป็นของเราและเป็นการใช้ของเราเราจ่ายแต่ว่ามีเงินกองกลางเพื่อเอาไว้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนรวม
อืมอืม
เนอะ
อันนี้ก็คล้ายๆกันคือของพี่อ่ะก็จะมีเงินบัญชีคู่อยู่ด้วยกันแล้วก็ต่างคนต่างก็มีบัญชีส่วนตัว
อืม อืม ใช่
เพราะว่าบางทีความฟุ่มเฟือยของเราไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขา
ถูกอันเนี้ยคือหลายคนมักจะคิดนะเราไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือผิดแต่ว่าบางทีอ่ะมันเป็นชุดความคิดที่ในอดีตการนานมามันเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดผู้หญิงแต่งงานไปผู้ชายอาจจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพราะอันนั้นแต่นั่นมันสมัยอดีตไง
แต่ถ้าผู้ชายบอกว่าเฮ้ยเราอยากให้เธอเป็นแม่บ้านดูแลบ้านเลี้ยงลูกอ่ะงั้นผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบ
อ่ะอันนั้นเขาต้องรับผิดชอบนะ หาเลี้ยงนะจ๊ะอันนั้นอ่ะเออเพราะฉันจะทำหน้าที่อื่นให้
จ้า เพราะว่างานอื่นที่ฉันไม่ได้เงินเดือนนั้นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และหนักหนามากนะอันนั้นคือคุณโอ้โห
งานแม่บ้าน แม่ แม่
และบ้าน
และบ้าน
แม่งคือสองอย่างที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเลี้ยงดูเขาให้ดีซื้อกระเป๋าให้เขาบ้างในบางเดือน
เออใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าทำงานด้วยกันทั้งคู่อย่างเงี้ยแล้วมีข้อตกลงกันตั้งแต่แรกว่าโอเคเราจะเก็บเงินร่วมกันเอาไว้อาจจะไว้ไปท่องเที่ยวอ่ะอย่างของหนู่อะเป็นลักษณะที่มี
อ่ะ ใช เป็นลักษณะเที่ยว
บัญชีของการท่องเที่ยว
ใช่เหมือนกัน
เพื่อเก็บเอาไว้ว่าเวลาที่เราอยากจะไปเดินทางหรืออะไรเราจะได้ไม่ต้องควักจากสิ่งที่มีในปัจจุบัน
อืม
และเราก็รู้ว่าทริปเดินทางมันเป็นทริปที่หารกันอยู่แล้ว
ใช่
เรากินข้าวด้วยกันเราซื้อตั๋วจองโรงแรมอะไรทุกอย่างมันใช้เงินร่วมกันมันก็จะง่ายมันก็ไม่ต้องแบบใครออกอะไรคิดเล็กคิดน้อยไปอีกอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ทีนี้การมีบัญชีกลางก็ต้องคุยกันว่าเราจะเอาเงินเข้า เดือนละเท่าไหร่ใครเอาเข้าแค่ไหนไม่จำเป็นต้องเอาเข้าเท่ากันก็ได้ถ้าสมมติคุยกันโดยตรงว่าโอเคเราเอาเข้าเท่านี้เธอเอาเข้าเท่านี้แต่เมื่อไปอยู่ในบัญชีนั้นแล้วเป็นบัญชีที่
อืม อืม
เราจะใช้ร่วมกันก็เอาให้แบบไม่งั้นก็จะแบบบางคนก็จะมีความรู้สึกแบบถ้าไม่คุยกันก็จะทำไมฉันเอาเข้าอยู่ฉันใส่เยอะแล้วเธอจะเอาไปใช้ได้ยังไงก็ฉันใส่เยอะกว่าตีกันอีกพังอีก
ใช่ ฉันใส่เยอะเธอใส่น้อย ตีกันอีก ค่ะแล้วก็คุยกันว่าโอเคเราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรบ้างอย่างสมมุติบางคนอาจจะ
ค่ะ
มองเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเดี๋ยวเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเงินตรงเนี้ยเอาไปใช้ทำอะไรเวลาเบิกจ่ายเบิกจ่ายอย่างไร
ใช่กำลังจะบอกว่าต้องสำคัญคือพยายามอย่ามี ATM เลยอะ
ใช่บัญชีคู่ไม่มี
บัญชีเนี้ย
ATM ต้องไปถอนร่วมกัน
เซ็นละต้องเซ็นร่วมกันเวลาถอนนึกออกปะได้รับความยินยอมทั้งสองฝ่ายไปเลย
จริง จริง
เนาะจะได้ไม่เป็นปัญหา
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเลิกกันก็ปิดซะ
ใช่ผ่านครึ่ง
แบ่งไป หารครึ่งแต่จะหารครึ่งหรือจะหาร60-40ตกลงกันตั้งแต่ตอนยังไม่เลิกกันนะ
นะคะ ตกลงกันเองและ ใช่ถูก
ตั้งแต่ยังไม่เลิกกันตกลงกันไปเลยตอนเลิกพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้น
ตอนเลิกตีแน่ <laughs>
เมื่อเปิด ตั้งกฎกติกากับบัญชีนี้ไว้ไม่มี ATM ถอนร่วมกันถ้าวันหนึ่งมันไปกันต่อไม่ได้แบ่งคนละเท่าไหร่
อันนี้แอบยากเหมือนกันนะ
อันนี้ก็คือต้องเป็นสามีภรรยามีลูกหรือแบบตัดสินใจกันอย่างแบบ
จดทะเบียนสมรสอะ
ก็คือการรวบ รวมไปเลยทั้งหมดอย่างเช่นสามีภรรยาที่มีลูกแล้วก็สามีบอกว่าภรรยา
อืม
ดูแลลูกดูแลบ้านเดี๋ยวเราหาเงินมา
อืม ค่ะ อืม
มอบหมายเมื่อได้เงินมาเธอก็เอาไปบริหารจัดการก็ได้เราก็เมมไว้นิดหน่อยหรืออะไรเงี้ย
<laughs> ก็คืออันเนี้ยคือเป็นอิสระทางการเงินที่แท้ทรูก็คือไม่มีเงินเป็นของตัวเอง
ใช่
ให้เงินเมียไปหมดเลย
เพราะว่าหนึ่งเมียไม่ใช่คนหาเงินสามีเป็นคนหาเงินสามีเอาเงินมาให้เมียเมียถือเงินทั้งหมดอ้าวสามีไม่มีเงินอะไรเงี้ย งงไปหมดแล้วแม่
<laughs> เรื่องราวมันซับซ้อนนะข้อเนี้ยด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์เราก็อาจจะไม่ได้แนะนำได้มากเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าของเราเป็นชุดข้อ2
ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นก็ตกลงกันให้ดีๆถ้าเกิดจะรวมกันทั้งหมดก็คือ ต้องไปดีลกันให้เรียบร้อยทีเนี้ยเราพูดเรื่องระบบของการจัดการไปแล้วเรามาดูว่าปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเราคุยกันไม่ดีจัดการกันไม่เคลียร์แต่แรกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
อือหือ
ข้อแรกไม่ได้วางแผนการเงินร่วมกันไว้ก่อน
เรื่องแรก เพราะรู้สึกว่าไม่กล้าแตะเราจะมีสิทธิ์อะไรไปถามเงินเดือนเขาล่ะเรารู้ว่าเขาโอเคใช้เราตัดสินจากไลฟ์สไตล์ซึ่งแม่ไลฟ์สไตล์ไม่บอกความจริง
<laughs> ไลฟ์สไตล์บางทีปลอมขึ้นนะ
ใช่
อินเทอร์เน็ตเป็นโลกสมมุตินะเป็น meta นะ <laughs> แน่นอนอย่างที่เราย้อนไปตอนแรกว่าบ้านเราอ่ะพูดกันเรื่องเงินไม่ค่อยเยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันอาจจะมีความเหนียมอายอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นนู่นนั่นนี่
ใช่ใช่ หยาบคายไม่มีมารยาทใด
คือจริงๆมันก็มีเส้นบางๆอยู่ถ้าเป็นคนแปลกหน้าแล้วอยู่ดีๆไปพูดกับเขาเรื่องเงินอันนั้นหยาบคาย
ๆอ่ะ
นึกออกปะเหมือนที่เราเคยพูดกันว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่หรออันนั้นห้ยาบแม่ตบยังง่ายกว่า
นึกออก โอ นี่ป้าข้างบ้านเหรอ
ป้าข้างบ้านถามเรื่องที่ไม่ควรถามอย่างเงี้ย
อ่า
อันนั้นน่ะอยู่ ในขอบข่ายที่ไม่ควรทำแต่ถ้าพอเราจะใช้ชีวิตคู่กับใครแล้วอ่ะบางทีมันต้องข้ามความเหนียมอายแล้วตกลงกันเพื่อที่จะได้ไม่ก่อปัญหาในอนาคตว่า
ใช
โอเค่จริงๆแล้วมุมมองว่าส่วนหนึ่งอ่ะก่อนการตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับใครอ่ะเราควรจะรู้ทัศนคติเรื่องเงินของเขานะพี่
จริง แต่สำคัญก็คือมันก็จะมีบางคนที่เจ้ากี้เจ้าการอย่าไปตัดสินเขานะบางทีเขาไม่คุยกับเราเพราะเราไปเจ้ากี้เจ้าการเก็บเงินยังไงอะ
อืม
ทำไมไม่ทำอย่างเงี้ยทำไมไม่ลงทุนอันเนี้ยหูช้าแล้วนะ
<laughs>
ไปธนาคารด้วยกันไหมไปธนาคารด้วยกันปะเดี๋ยว
จากที่จะได้ผัวน่ะ
โอ๊ย
จบนะ เลิกนะ
เลิกสิ
เลิกก่อนเลยก่อนจะได้รู้เรื่องเงินเขาอีกแม่
จริงยังไม่ทันได้วางแผนอะไรเลยไม่ใช่แค่วางแผนการเงินวางแผนชีวิตก็พัง
<laughs> ไม่อันนี้คือหมายถึงว่าเราต้องพูดคุยกันว่าเขามีมุมมองในการ แบบดูแลเรื่องเงินของเขายังไงบ้างแล้วมัน่ไปในทิศทางเดียวกับเราไหมในแง่ที่ว่า
บริหารเออใช
เขาเก็บส่วนหนึ่งเราก็เก็บส่วนหนึ่งหรือว่าเขาเป็นคนแบบโอ้โห I don't care ฉันจะใช้มีเท่าไหร่ make it rain อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ตั้งแต่แรกว่าเราจะอยู่กับเขาได้ไหมเพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตในที่สุดอะโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
อืม ใช่ ถูกถูกเนาะ
อืม
อ่ะข้อที่สองปัญหาก็คือขาดการวางแผนค่าใช้จ่ายส่วนตัวนี่แหละหมายถึงเราก็เละเทะ
โอ้ย อืม ฉันเนี่ยแหละเอาจริงๆนะฉันเนี่ยแหละเป็นคนขาดการวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายในขณะที่คนข้างๆอ่ะเขาจดทุกอย่างเลยแม่
จริงพี่ไม่เคยตรวจสอบบัญชีอะไรใดๆเลยแต่มีพี่เปิ้ล
<laughs> พี่กับหนูก็คือเป็นคนประเภทเดียวกันเงินไปไหนหมดอะแม่
เออ
เอ้ยตาของเพียบเลย
จริงเวลาคิดๆอย่างเงี้ยแล้วเดินมาในห้องตู้เสื้อผ้าอ๋อเงินกูอยู่นี่
ใช่ I put my money right where I can see it in my closet
I know <laughs> แน่นไปหมดเลยแต่ส้ภาพคล่องเป็นศูนย์เลยจ้ะแม่
<laughs> โอ ไม่ได้สิต้องมีสภาพคล่องด้วย
ในช่วงแรกๆในช่วงโปรโมชั่นมันก็จะมีความแบบว่าสายเปย์อ่ะอยากกินอะไรบอกเดี๋ยวจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่า
อ่า อืม ค่ะ
เริ่มจริงจังถึงขั้นจะย้ายมาอยู่ด้วยกันเราก็ต้องพูดคุยเรื่องการใช้จ่ายอ่ะ
พูดคุยเรื่องค่าใช้จ่ายแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะเหมือนมันย้อนกลับไปที่คลิปที่เราเคยพูดกันเรื่องของการแบบดูแลเงินของเราเองว่าเรารู้ไหมว่ารายรับเราเท่าไหร่รายจ่ายเราเท่าไหร่เรามีเงิน
เออเนาะแต่
สำรองพอไหมถ้าเกิดสมมุติว่าจะเกิดการเจ็บป่วยเกิดเรื่องฉุกเฉินอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าน้ำค่ารถค่าไฟอะไรต่างๆคือพอมันไม่คุยกันให้ชัดเจนอะว่าเหมือนเมื่อกี้ตรงไหนคือตรงกลางที่ต้องจ่ายด้วยกันตรงไหนคือค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเธอตรงไหนคือค่าใช้จ่ายส่วนตัวของฉันมันจะเริ่มเกิดปัญหาว่าทำไมเขาไม่ช่วยออกทำไมอันนั้นเขาไม่จ่ายหรือตอนแรกเขาเคยเรียก
ทำไมหลังๆเธอก็เข้ามาอยู่คอนโดเราทำไมเธอไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟช่วยกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ มันต้องคุยไงมันต้องบอกกันตั้งแต่แรกไงก่อนจะย้ายเข้า
แล้ว ใช
ว่าเธอค่าใช้จ่ายคอนโดนะฉันผ่อนอยู่เดือนเท่านี้แต่ตอนนี้เราจะย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วเธอคิดว่ายังไง
่ อ่า
เธอจะรับผิดชอบส่วนไหนฉันจะรับผิดชอบส่วนไหนแล้วก็ตกลงกันให้เคลียร์ไม่อย่างนั้นตีกันบ้านแตกแน่นอน
การใช้ชีวิตคู่อย่างที่บอกเราจะมีลูกไหม
อืม
สำคัญมากนะเพราะลูกแพงมาก
มันไม่ใช่แค่การคุยกันว่าฉันอยากมีลูกนะ
อืม
ต้องคุยกันว่าเรามีเงินพอมีลูกไหม เรื่องของค่าใช้จ่ายอ่ะให้คิดไว้เลยว่าต้องดูแลกันตลอดชีวิตอะพี่สมมุตินะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้มันไม่ใช่ว่าแบบดูเขาจนเรียนจบหรือดูเขาจนโตไปถึงจุดหนึ่งอ่ะสมมุติว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทาง
ใช่
God forbid นึกออกไหม
อืม
มันก็เกิดขึ้นได้แล้วถ้าเราต้องรับผิดชอบตรงนั้นอะเราไหวจริงหรือเปล่าหนูว่าตอนนี้มันต้องมองไปไกลขนาดนั้นแล้วอะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอะข้อเนี้ยชวนตีกันมานักต่อนักเรื่องเงินในการดูแลลูกเนี่ย ก็ใจเย็นๆนิดนึงคุยกันให้เคลียร์ก่อนว่าจะเอายังไงแล้วไหวจริงหรือเปล่ากรณีฉุกเฉินอย่างที่บอกอะอย่างทางเรามียีนพิเศษด้านที่ครอบครัวทางฝั่งบิดาเราเป็นมะเร็งกันหมดเลยแม่เป็นมะเร็งเก่งจับจั่วเจอตลอดจั่วเจอจั่วเจอจั่วป๊อกป๊อกป๊อกแปดป๊อกเก้าตลอดเพราะฉะนั้นเราก็แจ้งเลยแจ้งคู่ชีวิตแล้วว่าเธอเรามีความเสี่ยงด้านนี้นะ
อืม มีโปรติดมาเหรอ ใช่ใช่เราต้องแจ้งความเสี่ยงร่วมกัน
ใช่เรามีความเสี่ยงด้านนี้และเงินก้อนหนึ่งของเราจะต้องกอบเอาไว้เพื่อถ้าเราจวบได้ป๊อกเก้าเราต้องดีลกับป๊อกเก้านี้ยังไงหมดกองไหมหมดกองยังไงแม่อะไรเงี้ยเราต้องคุยกันก่อนเพราะว่าบางทีอะเรื่องของสุขภาพโอเคเราก็รู้แหละว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยคือเรามีแนวโน้มแต่เราก็ไม่รู้ได้ว่าปัญหาทางสุขภาพหรือว่าเรื่องฉุกเฉินอื่นๆอะ
ถูก ถูกอืม อืม แล้วมันแพงมากนะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะต้องคุยกันว่าเราจะทำประกันอะไรยัง่ไงแบ่งเงินกองนี้ไปทำประกันนะเงินส่วนตัวเราอาจจะไม่ได้มีให้เยอะในช่วงนี้เพราะเราผ่อนประกันชีวิตผ่อนประกันสุขภาพเราต้องคุยกัน
ใช ถูก
ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยคุยกัน
ก็คือชีวิตคู่ในทุกวันเนี้ย มันไม่ได้มีแค่ผู้ชายผู้หญิง
ถูก
นึกออกปะมันมีชีวิตคู่ที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงซึ่งกฎหมายอะยังไม่ได้รับรอง
ถูกค่ะ
ที่เขาแต่ว่าจริงๆแล้วที่เขาต่อสู้กันอ่ะเขาแค่ต้องการว่าอะไรก็ตามที่เขาหามาร่วมกันเขาควรจะมีสิทธิ์
ถูก
ในสินทรัพย์ที่เขาหามาร่วมกันหรือมีการตัดสินใจหรือบางทีเรา
ใช่การตัดสินใจในเรื่องสำคัญ
ใช่เราฝากฝังว่าจะเตะปลั๊กหรือจะไปต่ออะไรเงี้ยเราฝากฝังกับคู่ชีวิตของเราซึ่งกฎหมายอะไม่รับรองในส่วนนี้ของคนกลุ่มหนึ่งในสังคมเพราะฉะนั้นการวางแผนตรงเนี้ยพี่แนะนำให้ถ้าคู่ไหนที่แบบกฎหมายมันไม่รองรับการทำ
อืม เขียนพินัยกรรมค่ะ
ให้หาทนายและเขียนทุกอย่างทำให้มันเป็นหลักฐานที่มันจะช่วยเหลือเราในยามฉุกเฉินด้วย
อืม จริง
อ่ะ
ทีเนี้ยเมื่อกี้เราพูดเรื่องของการที่สุดทางด้านขวาก็คือ I don't care about money
อ่า
I รักกัน I จะอยู่ด้วยกัน I don't care มีเงินเท่าไรช่างมันไปทางซ้ายสุดอีกทางหนึ่งก็คือ I only care about money
<laughs>
it's all about money I don't care about you
เออ
<laughs> คือแก ตรงกลางมีอยู่
มีอยู่มีอยู่สามารถอยู่ได้
นี่ไง อันนี้โหดปัญหาที่มุมมองอีกด้านหนึ่งของปัญหาก็คือสนใจแต่เรื่องการเงินแต่ไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็คือส่วนใหญ่แล้วอะพี่แค่รู้สึกว่า มันจะเกิดต่อเมื่อฝ่ายใดคู่ในหนึ่งคู่เนี้ยมีคนคนหนึ่งหาเงินได้เยอะกว่า
อืม อืม
อีกคนหนึ่งหาเงินได้น้อยกว่า คนที่จะรู้สึก guilty ตลอดเวลา มันคือคนที่หาเงินได้เยอะกว่า บางทีมันจะรู้สึกว่าหุยเราไม่กล้าไปซื้อของเลย
อืม
เราไม่กล้าใช้เงินเลย เราเกรงใจเขา หรือแบบเราอยากได้อันเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงดี เราอยากให้แฟนเราซื้อให้ แต่แบบเหมือนคู่นู้นน่ะ
อืม
คู่นู้นน่ะแฟนเขาซื้ออันนี้ให้
เนี่ยความเปรียบเทียบอีกแล้วเนี่ย
ถูกมันคือการเปรียบเทียบกันและที่สำคัญคือถ้ามีใครดูไอ้ซีรีส์ Hometown Cha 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 ล่าสุดอ่ะมันก็จะมีคือมันจะมีฉากที่นางเอกไปซื้อสร้อยเพชรราคา5ล้านวอน ซึ่งพระเอกก็ไปเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้มาแล้วนางก็ น่าเสียแบบเหมือนแบบไปเจอเรื่องส่วนตัวที่ไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อสร้อยของอีนางเอกเลยแต่เขาแบบน่าเสียทันทีที่พระเอกดูกลุ้มใจ
อืมอืม อืมอืม
คนที่เพิ่งใช้เงินน่ะนางเอกอะ
รู้สึกก่อนใครว่าเรื่องนี้แน่
คิดทันทีคิดไปเองเลยว่าเขาต้องไม่พอใจที่ฉันใช้เงินแน่ๆ
อืม
ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรจนพระเอกบอกว่า no นี่คือเงินที่คุณหามาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยของคุณด้วยวิชาชีพที่ถูกต้องของคุณถ้าคุณจะซื้ออะไรให้ตัวเองซื้อไปเลย และคุณควรจะมีคู่ชีวิตที่พูดประโยคนี้กับคุณ
อืม อืม
ไม่ใช่คู่ชีวิตที่บอกว่าซื้อทำไมอ่ะทำไมแบบทำไมต้องใช้เงินขนาดนี้ด้วยอ่ะทำไมต้องมาบังคับทำให้เขารู้สึกไม่ดีที่เขาซื้อให้ไม่ได้
อ่า
no แล้วเราก็ต้องมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไม่เป็นไรเธอทำได้เดี๋ยวเธอก็หาเงินได้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วความเชียร์ลีดเดอร์เนี่ย
จริงมันเหนื่อยนะเว้ยการต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในความสัมพันธ์อะ
ทำไม เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
เพราะฉะนั้นมันจะมีความรู้สึกอย่างเงี้ยคุณต้องเอาให้ชัวร์เลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องแบบอ่ะงั้นฉันก็ต้องแบบว่าป้อแป้หาเงินไม่ได้เพื่อที่จะแบบว่าเอาให้แบบคุณคนนี้เขารู้สึกดีกับตัวเองฉันก็ต้องแบบลดมาตรฐานตัวเอง
มันก็ไม่ใช่อีกอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องนะ
มันก็ไม่ใช่อีก
ทุกคนถ้าคุณมีศักยภาพในการหาเงิน และคุณรู้สึกว่าคุณดูแลตัวเองได้คุณก็แค่ลดภาระคู่ชีวิตคุณไปเท่านั้นเองว่าเขาก็ไม่ต้องมาดูแลอะไรเรามากคุณก็อีกคนถ้าเขา
อืม
happy กับตรงนี้ ก็ให้เขาทำงานหาเงินของเขาไปเพียงแต่ว่าถ้าตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างที่บอกย้อนกลับไปก็คือ ตกลงกันให้แน่นอน
มันก็จะมีอีกข้อหนึ่งตรงที่ว่าพอใครบางคนเป็นคนที่ หาเงินได้มากๆมันจะเริ่มลดความสำคัญของความสัมพันธ์ลงเพราะว่ามัวแต่ยุ่งหาเงินอยู่อันนี้ก็ตีกันอีกแบบอะ
อืม ใช่ อ่า
คือไม่ได้ตกลงกันให้เคลียร์แถมนอกเหนือจากนั้นบางช่วงมันก็มีช่วงของความมุ่งมั่นในการหาเงินอะคุณผู้ชม
อืม อืม
มันเกิดขึ้นได้นะเอาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของ couple เลยนะหนูว่าแต่แค่ว่ามันอาจจะต้องหา
ใช่
balance ให้นิดนึงว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าจะหันมาบอกว่าก็ตอนนี้ฉันหาเงินอยู่จะให้ฉันมาแบบดูแลอะไรเธอนักหนา
ก็ฉันให้เธออยู่บ้านแล้วไงก็เลี้ยงลูกไปเนี่ยไม่ฉันก็เหนื่อยออกไปทำมาหากินแล้วยังจะต้องมาพูดอะไรอีกเงินเดือนก็ให้จัดการแล้วไง
เออเป็นแม่บ้านแล้วยังไม่พอใจอะไรอีก อืม โอ้
เป็นผู้มีบุญคุณขึ้นมาทันที
เป็น ผู้มีอุปการะคุณเหรอ
นึกออกปะเออซึ่งถ้าคุณตกลงกันแล้ว คุณต้องเห็นความสำคัญของเขาด้วยว่าเขาทำงานหนักนะ
ถูก
ไม่ใช่มาข่มเขาว่ากูเป็นคนหาเงินมึงลองมาเลี้ยงลูกไหมล่ะสักอาทิตย์หนึ่งอะ
สลับโรกันเบาๆมันมีรายการเนอะที่เหมือนแบบให้สลับอะว่าแบบ
เออลองสลับโรเออใช่ ลองไหมล่ะจ๊ะ
ตลกเชียไม่ได้นะคะคือเอาก็ช่วย
เออ
balance นิดนึงเข้าใจแหละว่าในแง่ของคนที่เป็นคนที่ provide หรือเป็นคนที่หาเงินน่ะมันก็รู้สึกมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ระดับหนึ่งแต่อย่าลืมว่าคนที่เขาอาจจะหาได้น้อยกว่าหรือไม่ได้ช่วยหานั้นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำอะไรถ้าเราตกลงกันแล้วแล้วเราเห็นว่าเขาทำอะไรเขาทำอย่างอื่นที่เป็นหน้าที่ที่คนหาเงินทำไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินของเขาเอาเงินของคุณมาข่มเขานะ
อืม จริง
ผิดอันนั้นผิดอันนั้นตีกันอีกเช่นกันก็จะตีกันอีกแบบหนึ่งและข้อสุดท้ายก็โหด
ไม่ได้อันนั้นไม่ควรเลย ถูก ถูก
ใช้เงินตามใจตัวเองจนกลายเป็นหนี้สินและส่งผลกระทบต่อคู่ชีวิตอันนี้โหดสุด ฉันว่าอันนี้โหดสุดแม่รู้ตัวอีกทีผัวเป็นหนี้
รู้ตัวอีกทีบ้านโดนยึด
เฮ้ย
รู้ตัวอีกทีกูต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนอินเตอร์
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ว่าออกจากโรงเรียนอินเตอร์ไม่ได้แต่หมายถึงว่าทำไมกูไม่รู้ เข้าใจใช่ป่ะคือให้กูเตรียมการนิดเดียว
<laughs> ทำไมเซอร์ไพรส์กันอย่างนี้ล่ะ
เอ้ยเตรียมการก่อนเอาออกนะย้ายโรงเรียนไม่ใช่เรื่องปัญหาแต่ว่าต้องแจ้ง
ถูก แต่ต้องตัดสินใจร่วมกันนิดนึง
ถูก
เพราะว่ามันมีผลกับลูกเนาะ
ใช่ใช่เนี่ย
มันมีผลกับลูกเมีย
ไม่แล้วข้อเนี้ยเป็นข้อชวนเลิกสุดเลยอะเพราะว่าถือว่าคลับคลายว่าถูกโกหกถูกหลอกลวงเบาๆหนึ่งในเบื้องลึกถูกไหมว่าเอ้าทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกอะเอ้าไปสร้างหนี้อะไรมาเอ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจดทะเบียนกันมันก็คือหนี้เขาก็คือหนี้เราไง
หรือลูกผัว จริง ถูก
100% สมมุติเขาหายไปเราต้องจ่ายเลยนะ
อ้าวกลัว
อ้าวกลัว อย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าจบลงด้วยแฮชแท็กเดิมที่เกลียดมาเลยอ้าวกลัว
<laughs> อ้าว กูเลี้ยงลูกมา8 ปีอะแล้วถ้ากูต้องมาหาเงินเนาะ
แล้วต้องจ่ายหนี้แล้วมันไปแล้วอะ
อ้าว มึงไปไหนอะ
<laughs> อย่างเงี้ยไม่ได้อันนี้นี่คือแบบ โหดสุดเรื่องของการเงินอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใครมันก่อให้เกิดการทะเลาะตบตีได้ในทั้งในหมู่ญาติครอบครัวไปจนถึงคู่ชีวิตเพราะฉะนั้นก็ลองเอาสิ่งที่เราเล่านะคะไปปรับใช้เพราะอย่างที่บอกตอนแรกแล้วแหละว่าเราอ่ะไม่ได้บอกว่าอันไหนถูกอันไหนผิดหรือควรทำหรือไม่ควรทำแต่เราเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นได้บ้าง
ใช่ ปัญหาการเงินของเราไม่ควรเป็นปัญหาของคู่เรา
เนาะ
มันเป็นปัญหาของป้าข้างบ้านเท่านั้นเว้ย
เกลียดโอ๊ยเหมือนจะมีหลักการอะแล้วก็ทำแบบนี้ทุกทีเลยอะ
ไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยแม่
เฮ้ยวันนี้พี่ฉัน top form ฉันต้องรีบปิดคลิปก่อนแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเทปนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
จบนะ
subscribe สตรีมีคลาสแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
จ้า